ขอถาม FC ต้นตาลหน่อยว่ารู้ไหมว่าคันนี้มันแปลกจาก FC คันอื่นๆอย่างไรเออมีอยู่สองอย่างนะครับใครรู้บ้างนะครับช่วยบอกหน่อย เฉลยเลยไหมอ่าให้เวลาก่อนดีกว่าติ๊กตอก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 ใช่แล้วนะครับอย่างแรกนะครับสีคันนี้เนี่ยเป็นตัวน้ำเงินแก้วคนละเฉดกันนะครับที่มีความโดดเด่นมากกว่าเพราะว่าเจ้าของเก่าทำเป็นแบบระบบ ทู เค มาแล้วก็เฉดเป็นเหมือนพวก Skyline อาร์ สามสิบสี่ ประมาณนี้นะครับอย่างที่สองเอ๊ล้อแม็กนะครับก็อันนี้เนี่ยจากเดิมเป็นสีดำที่เราชอบใส่ใช่ไหมครับหรือสีเทาแต่วันนี้นะครับลองนะครับไปพ่นสีมาเป็นสีทองอ่อนๆนะครับก็โอ้ดูหรูขึ้นเลยนะครับดูดีขึ้นนะครับพอใส่กับรถสีน้ำเงินนะครับตัดกันแบบโดดเด่นมากนะครับและคันนี้แอบบอกเลยว่าโหของแต่งมาค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นอ่ะบอกรุ่นก่อนนะคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับรุ่นท็อปนะตัวรถเนี่ยเป็นปี สิบเจ็ด นะครับแต่ปี สิบเจ็ด มันไม่มีสีน้ำเงินแก้วแบบนี้นะครับเจ้าของเก่าเนี่ยจากเดิมเป็นสีขาวเขาเบื่อแล้วก็อยากจะแบบให้สีมีความโดดเด่นมากขึ้นนะครับเลยทำเป็นน้ำเงินแก้ว ทู เค นะครับเงาแวบนะครับแล้วก็สีโดดเด่นมากเลยนะครับอ่ะชุดแต่งมันเป็นอย่างไรนะครับมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากไฟหน้าเขามีการอัปเกรดมานะครับเป็นสไตล์ แอล อี ดี ของตัว อาร์ เอส มาให้นะครับสวยงามมากขึ้นกว่าเดิมเนาะกระจังหน้าเปลี่ยนมาใหม่นะครับเป็นสไตล์ ไอ เช่นกันนะครับและกันชนหน้าก็มีการอัปเกรดนะครับเป็นตัว เอฟ เค มาโอ้โหบอกเลยว่าหล่อขึ้นกว่าเดิมเยอะนะยังไม่หมดนะครับลิ้นหน้าใส่เป็นแบบงานคาร์บอน Kevlar มาด้วยนะครับทำให้รถมีความซิ่งมากขึ้นนะครับถัดมาด้านข้างล้อแม็กก็อย่างบอกไปนะครับเป็นล้อแม็กห้าก้านคู่ขอบสิบแปดนิ้วนะครับแล้วก็ทำสีเป็นทองอ่อนมาให้แบบนี้พร้อมยางเบิกใหม่นะครับสี่เส้นนะใช้กันยาวๆเลยนะไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น กิโลสบายๆนะครับ fitment จัดมาให้เรียบร้อยนะครับโหลดเตี้ยเล็กน้อยนะครับทำให้รถมีความสวยขึ้นคมขึ้นนะครับแก้มส้มก็ทำมาให้เรียบร้อยเช่นกันนะครับยังไม่หมดนะด้านข้างนี่ side skirt ก็มีการติดตั้งมาให้ใหม่เป็นงานคาร์บอน Kevlar แท้เช่นกันนะครับส่วนด้านท้ายนะครับนี่ option นี้ไฟท้ายมีการเปลี่ยนมาด้วยนะครับเท่ขึ้นเลยอ่ะเวลาแบบเปิดปิดนะครับจะมีไฟแบบลูกเล่นนะครับวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็เป็นโคมนะครับ smoke โคมสีดำแบบนี้นะครับเหยียบเบรกก็เท่มากขึ้นนะครับเพราะเป็นสไตล์ แอล อี ดี สวยๆนะอ่าถัดมานะครับโลโก้หน้าหลังก็มีการอัปเกรดเป็นตัวสีแดงมาให้นะครับพร้อมคำว่า อาร์ เอส แบบนี้ลิ้นล่างนะครับดิฟล่างก็เป็นตัวงานคาร์บอน Kevlar ด้วยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าสุดอีกหนึ่งคันนะครับมาส่วนภายในนะครับก็ได้เป็นตัวโทนสีดำมานะครับเบาะหนังแท้จากโรงงานปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control แล้วก็ออปชันนี้ที่ขาดไม่ได้คือ Defi หล่อๆหกตัวนะครับต่อแบบ plug and play แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับแบบว่ามีประโยชน์นะครับแล้วก็เท่ด้วยเออนะครับแล้วก็ฟังก์ชันนี้เนี่ยถือว่าถ้าไม่มียังไม่ซิ่งพอแล้วกันนะอ่าถัดมานะครับที่เลขไมล์ผ่านกันอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลนะครับเป็นไมล์แท้ๆนะไม่มีการกลับไม่มีการกอลืมบอกอย่างหนึ่งนี่ทะเบียนเจ้าของเก่าล็อกมาด้วยนะครับให้ด้วยนะหกกไก่สอเสือหนึ่งสามหนึ่งนะครับเป็นเลขสามตัวนะครับซึ่งบอกเลยว่าถ้าขอเองไม่ได้อยู่แล้วนะต้องมีการล็อกมาแบบนี้นะครับอ่ะมาฟังราคาดีกว่าเอ้ยก่อนไปนิดนึงบางคนบอกว่าเฮ้ยกลับสีแบบนี้มาเนี่ยรถมีอุบัติเหตุมาหรือเปล่านะครับถึงต้องเปลี่ยนสีนะครับบอกเลยว่าไม่ใช่นะโครงสร้างหลักผมยืนยันการันตีนะว่าเดิมๆหมดเลยนะครับด้านหน้าด้านข้างด้านหลังไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับแต่ว่าเขาเปลี่ยนสีเพราะว่าความสวยงามเท่านั้นนะเออนะครับอ่ะแล้วเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับไม่ได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะ หนึ่งจุดแปด i VTEC หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับมามาฟังราคาค่าตัวน้อนคันนี้ดีกว่านะครับคันนี้เนี่ยผมเสนอขายนะครับอยู่ที่ ห้าแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับอ่าใครอยากได้ความหล่อความเท่ไม่เหมือนใครนะครับ คันนี้เป็นหนึ่งสีที่แจ่มมากนะครับ ที่สำคัญอยากซื้อผ่อนก็ผ่อนได้นะ ผมมีบริการไฟแนนซ์ให้ทุกที่ประเทศเหมือนเดิมเลยนะครับ สุดท้ายซื้อต้นตาลต้องได้ รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆ แน่นอน